มีครูอีกท่านหนึ่งซึ่งเขาก็ได้ประกอบอาชีพร้องเพลงเช่นเดียวกัน ทางโรงเรียนก็สนับสนุนแล้วก็ไม่เคยปิดกั้นในเรื่องนี้
เนี่ยได้ข่าวว่าไปรับงานร้องเพลงเหรอ ลาออกไปก่อนไหม
อันนี้ใครพูดอะคะ
ไป ผู้อำนวยการค่ะ
เช่นภาพดื่มเหล้าเนี่ยมันเป็นภาพที่ละเอียดอ่อนมากในจุดนี้ไม่จำเป็นจะต้องโพสต์อยู่ให้โซเชียลรับรู้ก็ได้
ซึ่งอันนั้นอ่ะ หนูไม่ได้ลงในเฟซเองตัวเองมันเป็นรูปที่เขาไปเอามาจากในเพจร้าน
โกหกทั้งเพ ครูสาวสวนเดือดผอ.ท้าโชว์หลักฐานหากบอกว่าลาป่วยเยอะ โวยทำงานเยี่ยงทาส7วันไม่ได้พัก ลาหยุดแค่ 3 วันเท่านั้น รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
ครับไม่เห็นหน้าครับไม่เห็นหน้าผอโอเค
ไม่โพสแต่เด้งตูด
เขาพูดว่าหนึ่งเราขาดลามาสายบ่อยเนื่องจากว่าป่วย แล้วก็เป็นสาเหตุมาจากการที่ว่าเรารับงานร้องเพลงใช่ไหมคะอันนี้คือหนึ่งใช่ไหม ซึ่งเจนต้องบอกก่อนว่าร้านที่เจนไปทำอะค่ะ มันเป็นผับ มันเป็นสถานบันเทิงที่เด็กอายุ ต้องมากกว่า20ปีถึงจะเข้าได้ใช่ไหมคะหนึ่งก็สองเจนไม่ได้เป็นพนักงานประจำที่ร้านไม่ได้ร้องเพลงประจำก็คือจะบอกที่ร้านเสมอค่ะผู้ประกอบการเจ้าของร้านอ่ะเขาก็รู้ตลอดว่าเจนไปในลักษณะของพาร์ทไทม์รายชั่วโมงเขาบอกว่ากรณีที่เราขาดลามาสายก็เลยมีผลกระทบ ทำให้เราทำงานถดถอย ใช่ไหมคะ
ประสิทธิภาพลดลง
ซึ่ง ใช่อันนี้นะคะก็จะบอกว่าไม่เกี่ยวเลยกับที่ว่าเรารับงานร้องเพลงก็เลยทำให้ประสิทธิภาพลดลงเพราะว่าหนึ่งเจนไม่ได้ร้องประจำสองในส่วนที่เจนลางานที่เขาบอกลาในปีการศึกษาที่ผ่านมาแค่3วัน เขาบอกว่าเขาไม่ได้บีบแต่กรณีที่จะบอกว่าบีบยังไงคือหนึ่งวันนั้นเจนพาเด็กไปทำกิจกรรมที่ต่างโรงเรียน10คน10คนแล้วก็เขาก็โทรกลับมาบอกว่ามีประชุมนะ มีประชุมในห้องชั้นล่างเป็นห้องประชุมชั้นล่างแล้วก็
ค่ะ
กลับมาเขาบอกว่าเนี่ย มาเจอหน่อย แล้วก็คิดว่าจะประชุมในส่วนที่ให้เราออกแนะแนวนักศึกษามาเรียนต่อ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีคาบสอนเราก็ต้องออกแนะแนว
ค่ะ
ซึ่งทีนี้ปรากฏว่าพอเข้ามาปุ๊บเขาบอกเนี่ยได้ข่าวว่าไปรับงานร้องเพลงเหรอ ลาออกไปก่อนไหม
อันนี้ใครพูดอะคะ
ไป ผู้อำนวยการค่ะพูดไปกลับไปว่าผอ.คะถ้าเจนลาออกจะคืนเงินในส่วนประกันไหม3 ปีถึงจะได้เงินคืน 30,000 บาทนั้น เพราะถ้าเกิดเราออกไปแบบนั้นเราจะไม่ได้อะไรเลย ถูกไหมคะถ้าเราอยู่เราก็ยังมีโอกาสแต่ในความคิดเจนตอนนั้นอ่ะก็บอกว่าคืนเงิน
ค่ะ
30,000ไหมถ้าคืนเงิน 30,000โอเคลาออก แล้วทีนี้ปุ๊บพอมาปรากฏมาเหตุการณ์วันที่8เขาก็เลยบอกว่าถ้าครูคืนเงิน 30,000เนี่ยเธอจะลาออกเขียนใบลาออกไหมเจนก็บอกว่าโอเคค่ะ ใบลาออกคืออยู่บนโต๊ะอยู่แล้วเขาก็พูดกับรองผอ.อีกคนนึงว่า โทรไอ้แพมมาทำงานเลยคือเหมือนมีเด็กของเขาอ่ะให้มาทำงานเลย
ค่ะ แล้วคุณเจน
ไม่เคยใส่ชุด
เคยโพสต์ขณะที่ดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าโพสต์ชุดผ่านหน้า Facebook ไหมคะ
โพ สต์ที่เขามาลงรูปที่เขามาลงอ่ะเป็นรูปในเพจร้าน มันก็ปกติอยู่แล้วที่เราทำงานใช่
ซึ่งคุณเจนไม่ได้ลงเองที่เขาพูด
ใช่หนูไม่ได้ลงเองหนูไม่ได้ลงรูปเองที่รูปที่เขาเอามาโชว์ในสื่อ เป็นรูปที่อยู่ในเพจร้าน ตะวันแดง ยะลา
ซึ่งที่ทางผอ.พูดก็คือเหมือนถ้าคุณเจนจะกินหรือจะทำอะไรพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสมเนี่ยก็ทำแบบเงียบๆไม่ต้องเอาไม่ต้องโชว์มา
อย่าเอาลงสื่อ ถูกไหมคะใช่ ซึ่งอันนั้นอ่ะ หนูไม่ได้ลงในเฟซเองตัวเองมันเป็นรูปที่เขาไปเอามาจากในเพจร้านซึ่งเขาก็ไม่ได้ตักเตือนอะไรล่วงหน้าเลย มันเสียหายตรงที่หนึ่งเขาบอกว่าเราแบบเขาให้ความบิดเบือนแล้วทีนี้ภาพลักษณ์ของเราก็จะมองว่าเราเป็นคนที่ ไม่ใส่ใจในส่วนของงานทำให้เสียงานเสียการ ลาป่วยบ่อยแบบนี้ก็สมควรแล้วที่จะโดนออกอะไรแบบนี้ค่ะมันเป็นภาพที่แย่ให้กับเราหมดเลย
ค่ะ
คนก็จะมองแบบว่า อ้าวนี่แหละที่มันออกก็ถูกแล้วเพราะว่ามันแบบ มันขาดลามาสายทำให้มีผลต่อการทำงานก็มาแต่งตัวแบบนี้ไงมันเลยผิดจรรยาบรรณในความเป็นครู
ค่ะ ค่ะ
ขอโทษเจนในความคิดส่วนตัวคือมันเป็นเวลานอกเหนือจากงานประจำ
ในเมื่อถ้าคุณเจนบอกว่าเขาบิดเบือนข้อเท็จจริงทำให้คุณเจนเสียหาย
คือหนูอยากให้เอาเอกสารตัวนั้นเอาความจริงมาพูดกันค่ะเอาความจริงมาพูดกันอย่าปักปำหนู ในแบบปักปำหนูในส่วนที่แบบมันไม่ใช่เรื่องจริงที่บอกว่าคุณมีการตักเตือนแล้วคุณยังไม่ได้ตักเตือนคุณมีการบอกว่าลาขาดลามาสายบ่อย หลักฐานใบลามีหลักฐานเอกสารใบรับรองแพทย์มี3 วันในปีการศึกษา ในระบบของธุรการฝ่ายของบุคลากรก็มีว่าระบุลามาแล้วกี่ครั้ง
ค่ะ
ลามาแล้วกี่ครั้งปัจจุบันลากี่วันมีหมดค่ะ
ก็เอาออกมาโชว์กันไปให้ชัดๆเลย
ใช่แล้วก็ ใช่ให้เขาเห็นไปเลยว่าสิ่งที่คุณพูดอ่ะ มันจริงกับสิ่งที่คุณทำหรือเปล่า อาชีพกลางคืนทำไมคนถึง พูดในลักษณะเชิงลบมาตลอดทั้งที่เขาก็มีศักดิ์ศรีความเป็นคนและทำไมในวิชาศิลปะถึงมีการสอนการขับร้อง
ค่ะ
ดนตรี ถูกไหมคะ แล้วคนดนตรีอ่ะคนที่ร้องเพลงอ่ะเขาให้ความสุขให้กับคนอื่นคนที่เขาแบบอยากพักผ่อนหย่อนใจเขามานั่งฟังเพลงมาดูการแสดงมาดูการ entertain ของเราแบบสนุกสนาน แต่คนที่ประกอบอาชีพ กลับ ถูกมองตีค่าในด้านลบ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ